สวัสดีสวีดัสค่ะทุกคน ใกล้สงกรานต์แล้วเรามาหาเมนูกับแกล้มกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ
อืม
วันนี้ชนัดดาพาทำภูมิใจนำเสนอเนื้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 อพล่าเนื้อน่องลายจ้า
วัน
อันนี้คือเนื้อน่องลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะงามอีหลีก่อนอื่นเรามาทำการหั่นเนื้อก่อนนะคะ
ค่ะ ก่อนค่ะ
ต้องหั่นให้บางๆนะคะเพื่อนๆบางมันจะได้ไม่หยาบค่ะ
หั่น
เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมลวกกันเลยค่ะ
ค่ะ
ใส่เกลือลงไปสองช้อนนะคะ ใส่เครื่องของเราลงไปค่ะเครื่องดับคาวของเราก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูด
เครื่อง
รากผักชีนะคะพอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ขาลายเราลงไปลวกได้เลยค่ะ
พอน้ำ
วันนี้ชนัดดาจะแถมให้อีกหนึ่งเมนูเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นเมนูลวกจิ้มแจ่วขาลายค่ะ
ค่ะ จะ
อันนี้เราจะลวกจิ้มแจ่วก่อนนะคะ
อันนี้
เราจะทำให้เนื้อสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะทำการตักขึ้นมาได้เลยค่ะ
ทำ
หลังจากนั้นเราก็นำเนื้อขาลายที่เราจะเตรียมไว้พร่านะคะ
เรา
มาลวกอีกรอบนึงค่ะ
ความ
ความสุข ความสุข โอ้ย ความสุขนั่นแหละพี่น้องค่ะเฮ็ดให้มันสุกเด้อค่ะเด้อสิเว้าจังได้ก็คือความสุขคือเก่านะคะพี่น้องค่ะ คนมันมีความสุขเฮาจะเฮ็ดให้เนื้อมันสุกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักสุกมากก็เฮ็ดสุกมาก ผู้ใดมักสุกหน่อยก็เฮ็ดสุกหน่อยเด้อค่ะ ความสุขของเราขึ้นอยู่กับเรากำหนดเองค่ะ
ค่ะ เบ
ขอให้สุกยิ่งยิ่งขึ้นไป
ย
อันชนะดา อันนั้นมันพระเทศแล้วเธอ
ถ้าหากว่าสุกมากก็เฮ็ดให้เนื้อมันหยาบเด้อค่ะพี่น้องจาก
สุกค่ะ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จ้ากำลังเนื้อกรุบกรอบเคี้ยวกำลังอร่อยพอดีมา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 เฮามาปรุงกันเลยจ้า
มาค่ะ
เดี๋ยวภาพจะไปก่อน ใส่พริกป่นลงไปสองช้อนนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปสองช้อนค่ะ ใส่ผงนัวลงไป
ค่ะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ชนัดดาใส่ไปสองช้อนค่ะ สองช้อนซ่าด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าสังเกตดีๆ สองช้อนซ่าพุนๆค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปสองช้อนค่ะ
ค่ะ
ใส่มะนาวลงไปหนึ่งลูกกับอีกหนึ่งเปียงค่ะ
เสร็จ
แล้วเราก็คุเลคุเลคุเลให้เข้ากันนะคะ คุเลคุเลคุเลไปคุเลมา ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว
ค่ะ
เราก็มาใส่ผักของเราได้เลยค่ะ
อุ้ย
เสียงคุเลแหมโพดโพอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ตบท้ายด้วยพริกสดหั่นค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คุเลคุเลเหมือนเดิมค่ะ คุเลไปคุเลมาเหมือนเดิมเลยนะคะ ชนัดดาขอฝากอีกจากเรื่องนึงเลยนะคะเด้อสองสามมื้อนี่อาจจะหายหน้าหายตาไปอีกรอบนึงนะคะเด้อ อาจจะบ่ได้ไปเยี่ยมไปยามหมู่เด้อจ้าเด้อ
อา
ต้องขออภัยหลายๆเด้อจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะเพื่อนๆค่ะ
โอ้
โอ้ยเห็นกับแกล้มแล้วก็อยากกินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กลืนน้ำลายน้ำแล้วค่ะ
ชนะดา เธอมีน้ำลำไยมีฟองบอ ขอแน่จากแก้วหนึ่งข้าวเหนียวน้ำแน่เด้อ
ขอ
อันน้ำลำไยอ่ะขอเย็นๆฉ่ำๆแน่เด้อ ถ้าหากว่าเป็นวุ้นได้ก็ขอเป็นวุ้นเด้อ
บ้า มาขอกันง่ายแท้บัดทีนี้ชนดาต้องขอตัวไปเสิร์ฟน้ำลำไยให้กับเสียงทิพย์ของชนัดดาก่อนเลยจ้ะพี่น้อง
นี่
สำหรับวันนี้ชนัดดาพาทำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ